ก็นะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับมาอยู่ในแอปของ TTcoin Trees นะครับวันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับการ staking นะครับก็กดไปที่เมนู staking นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถ staking ได้นะครับ staking นะครับขั้นต่ำ 2,000 เหรียญนะครับก็ผมมีอยู่ 9,000 เหรียญผมก็ staking ไปแล้วนะครับ ก็คือการ staking ก็คือกด ตอนแรกอะ balance ตรงนี้มันจะเป็น0ใช่ไหมแต่ว่าเรามากดที่ staking เลยนะครับแล้วก็กด yes ปุ๊บแล้วก็เหรียญมันก็จะเด้งเหรียญมันจะเด้งจากตรงนี้เข้าอยู่ใน balance locking ตรงนี้เลยนะครับ ก็หลังจากจบแผน 3 เดือนนะครับผมจะได้รับเพิ่มมาที่ 645 เหรียญนะครับก็แผนผมจะจบในวันที่ 23 ตุลาคมนะครับ ก็รอกันยาวๆครับ 3 เดือน ก็ที่เหลือก็ขุดเหรียญต่อไปครับขุดเหรียญไปจนกว่า เหรียญที่ staking ไว้จะปลดล็อกแล้วก็คืนกำไรกลับมานะครับ ก็มาแนะนำอัปเดตประมาณนี้นะครับยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง PeAui ADA ของผมไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะมาอัปเดตในครั้งต่อไปวันนี้ก็สวัสดีครับ